ครับวันนี้ก็ได้อาราธนา รูปถ่ายเก่านะครับผม รูปถ่ายเก่ายุคต้นหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับพี่ปินเพื่อนครับ ครับเป็นรูปถ่าย กระดาษหนังไก่นะครับผม กระดาษหนังไก่นี้ หายากนะครับพี่ปินเพื่อนครับในยุคก่อนจะใช้กระดาษหนังไก่กันนะครับพี่ปินเพื่อน นะครับเป็นรูปถ่ายเก่าโบราณของ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตเมื่อท่าน ยังเป็น น่าจะอายุประมาณ60 กว่าๆนะครับ ขนาดนั้นนะครับผมนี่ครับ เป็นรูปกระดาษหนังเก่ากระดาษหนังไก่เก่าครับด้านหลังก็จะเป็นยัน ครับผมเป็นยันแบบนี้ ยันก็มีหมึกนะครับเป็นหมึกออกสี ดำๆนะครับผมดำๆซีดๆนะครับ เก่ามากนะครับผมเห็นที่แรกผมนึกว่าเป็นหนังนะครับผมนึกว่าเป็นหนังเสือ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับพี่เพื่อนๆครับ เป็นกระดาษหนังไก่เก่าโบราณนะครับ รูปทรงแบบนี้ หาชมได้ยากนะครับพี่เพื่อนครับหาชมได้ยาก เป็นรูปถ่ายเก่าตั้งแต่สมัยท่าน ยังหนุ่มๆอยู่นะครับ นี่ครับ หาพบเจอยากนะครับ มาดู ซูม ดูได้หรือเปล่า มืด กรอบก็มาเดิมๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมได้มาจากญาตินะครับผมองค์นี้ผมได้มาจากญาติ ญาติก็เป็น จะว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็ว่าได้นะครับผม เมื่อก่อนแกก็เคยบวชนะครับผมอยู่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ พระป่าหลายวัดนะครับผมหลายวัดเหมือนกันนะครับพี่วินเพื่อน นะครับชื่อด้านล่างก็จะเป็นชื่อหลวงปู่ นะครับ มองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามืด ครับ หาชมได้ยากนะครับพี่เพื่อนครับ ครับภาพถ่ายเก่าของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต นะครับ หลวงปู่ผางท่านก็ เจริญรอยตามอาจารย์ใหญ่ หรือว่าหลวงพ่อใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ครับพระป่าสายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับพี่เพื่อน ครับ กระดาษหนังไก่เก่า หาชมได้ยากนะครับ เป็นกระดาษที่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะครับผม เมื่อก่อนก็ใช้กระดาษหนังไก่เก่าเป็นภาพขาวดำนะครับไม่ใช่ภาพสี นะครับพี่เพื่อนครับ ครับสวยงาม หาชมได้ยากดูยันครับเห็นไหมครับ โอ้ ยันนี่ซีดแล้วครับผมหมึกออกสีดำๆนี่ซีดแล้วนะครับพี่เพื่อนครับเห็นไหมครับ ดูไม่ออกว่าเป็นยันนะครับเพราะว่าผ่านกาลเวลามาหลายสิบปีนะครับ แต่จะออกปีไหนอันนี้ไม่ทราบนะผม ไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นยุคต้นท่านแหละครับเป็นรุ่นแรกก็ว่าได้นะครับผมยุคต้นของหลวงปู่ท่านนะครับ ครับ สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง เอาละครับสุดท้ายนี้ขอบารมีหลวงปู่ผางจิตตคุตโตจงปกปักรักษา คุ้มครอง พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชม EP นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ